เสาหลักเมืองเพชรบูรณ์เป็นศูนย์กลางความศรัทธาและยึดเหนี่ยวจิตใจคู่เมืองเพชรบูรณ์ ด้วยความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงความงดงามของศาลซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมืองทำให้ศาลหลักเมืองแห่งนี้คาคล่ำไปด้วยผู้คนอย่างไม่ขาดสาย เสาหลักเมืองเพชรบูรณ์มีลักษณะเด่นที่เป็นแท่งเสาหินทรายสีเทา ฐานทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าปลายป้านโค้งมนมีความสูงจากฐานล่างถึงปลายยอด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร กว้าง สามสิบ เซนติเมตร และหนาประมาณ สิบหก เซนติเมตร ปลายฐานล่างสุดมีลักษณะแผ่ขยายออกคล้ายวงกลมแบน จากการบูรณะศาลหลักเมืองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อทำความสะอาดตัวเสาโดยลอกทองคำเปลวและเอาผ้าที่หุ้มเสาออกจึงได้พบร่องรอยอักขระขอมโบราณภาษาสันสกฤตจารึกอยู่บนเสาทั้งสี่ด้านนักวิชาการด้านอักษรโบราณกรมศิลปากรได้ตรวจสอบลอกลายและพบว่ามีการจารึกลงในเสาหินทรายหลักนี้ครั้งแรกเมื่อปีมหาศักราช เก้าร้อยสี่สิบแปด เนื้อหาในจารึกเป็นการสรรเสริญองค์พระศิวะในศาสนาพราหมณ์และมีการจารึกเพิ่มหลังจากนั้นอีกประมาณ ห้าร้อย ปีเกี่ยวกับการปลูกฝังให้ผู้คนช่วยกันทำนุบำรุงและสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปอีก ห้าพัน ปี ศาลที่ประดิษฐานเสาหลักเมืองแห่งนี้ผ่านการบูรณะมาถึงสี่ครั้ง ภาพศาลที่เก่าที่สุดที่พบคือปี สองพันห้าร้อยสอง ได้รับการบูรณะเป็นอาคารทรงไทยทำด้วยไม้กึ่งปูนในปี สองพันห้าร้อยสาม และบูรณะอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีลักษณะของอาคารแบบผสมกลมกลืนของไทยกับจีน และบูรณะครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นศาลาทรงไทยตรีมุขหลังคาสามชั้นมีสถาปัตยกรรมลายไทยมีลวดลายที่ประณีตปลายยอดของหลังคามีช่อฟ้าประดับอยู่บนปลายยอดมีใบระกาไล่เรียงลงมาจนถึงส่วนปลายของหลังคาหรือหางหงส์ลักษณะคล้ายลำตัวของนาคในส่วนของเสาศาลาที่ยอดเสาสลักเป็นรูปบัวหัวเสามีคันทวยแกะสลักเป็นรูปหงส์สีทองสวยงามกำแพงของศาลามีการแกะสลักเป็นลวดลายแบบไทยยอดหัวเสาของกำแพงแกะสลักเป็นรูปดอกบัวสีทอง ส่วนในตัวของเสาหลักเมืองจะประดิษฐานอยู่ภายในห้องกระจกกลางศาลาทรงไทย ด้านหน้าศาลาทรงไทยมีศาลาเนนมั่นเนนคงที่ตั้งชื่อตามตำนานที่เล่าขานต่อกันมาว่าเมื่อครั้งทำพิธีฝังเสาหลักเมืองได้นำเนนมั่นเนนคงมาทำพิธีพลีกรรม ก่อนฝังเสาหลักเมืองตามความเชื่อโบราณ ภายในศาลเนนมั่นเนนคงมีเสาหลักเมืองจำลองไว้เพื่อให้คนทั่วไปได้มาขอพรปิดทองและกราบไหว้บูชา ศาลหลักเมืองคือศูนย์กลางความศรัทธาของคนในชุมชนเป็นหลักฐานที่แสดงถึงตัวตนของบรรพบุรุษของชาวเมืองเพชรบูรณ์แล้วข้อความที่สลักไว้บนศิลาจารึกก็เป็นคำฝากฝังของบรรพบุรุษที่ต้องการให้คนรุ่นหลังได้สืบสานและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาดูแลและสืบสานตำนานของศาลหลักเมืองแห่งนี้ให้ทรงคุณค่าคู่เมืองเพชรบูรณ์ต่อไป